พระคุณเจ้าอย่างสูงกราบเรียนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุภามาศปิ่นทอง รักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเมืองศรีสัชนาลัยหนองช้างจังหวัดสุโขทัย ก่อนที่จะเริ่มฌาปนกิจตามประเพณีดิฉัน ได้รับเกียรติจากญาติพี่น้องนะคะมาเป็นตัวแทนกล่าวประวัติของคุณแม่นวลจันทร์ยามา เพื่อเป็นเกียรติและอนุสรณ์ของผู้วายชน นางนวลจันทร์ยามาเกิดเมื่อพ.ศ. 2485 ที่บ้านโคกกระถิน อำเภอท่าตะโก ตำบลวังใหญ่ จังหวัดนครสวรรค์ เป็นบุตรของคุณพ่อสุบิน แม่ทองคำ ศรีดาคำ มีพี่น้องร่วมสายโลหิต 4 คนคือ 1. นางนวลจันทร์ยามา ผู้วายชน 2. นางบุญเกิดศรีดาคำ เสียชีวิตแล้ว 3. นายจันแดงศรีดาคำ ปัจจุบันอาศัยอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชร 4. นายทองศรีดาคำ ปัจจุบันอาศัยอยู่จังหวัดสมุทรปราการ ด้านการศึกษา เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่บ้านเกิด ด้านการครองเรือน สมรสกับนายจรัสยามา มีบุตรธิดาทั้ง 6 คน คือ 1. นางสายฤทัย คำพีระ สมรสกับร้อยตำรวจโทบุญเกต คำพีระ มีบุตรด้วยกัน 2 คน ปัจจุบันอาศัยอยู่จังหวัดแพร่ 2. นายทศพลยามา สมรสกับนางรุ่งนิภารัตน์ นพกาสี มีบุตรด้วยกัน 2 คน ปัจจุบันอาศัยอยู่จังหวัดชลบุรี 3. นางกรวรรณ พิมคีรี สมรสกับร้อยตำรวจเอกทศ พิมคีรี มีบุตรด้วยกัน 2 คน ปัจจุบันอาศัยอยู่จังหวัดตาก 4. นางกรศิรีประภายามา สมรสกับนายพิเชษฐ์ เสาแก้ว มีบุตรด้วยกัน 3 คน ปัจจุบันอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานคร 5. นายชำนาญ ยามา สมรสกับนางทุเรียนยามา มีบุตรด้วยกัน 1 คน ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว 6. นางจันทีลา คุ้มสุวรรณ สมรสกับนายไพฑูรย์ คุ้มสุวรรณขออภัย มีบุตรด้วยกัน 1 คน ปัจจุบันอยู่จังหวัดกำแพงเพชร นางนวลจันทร์ยามา ได้ครองเรือนตามประเพณีไทย มิได้บกพร่อง ช่วยเหลือสนับสนุนสามีคือ นายจรัสยามา ตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านและเป็นกำนันตำบลโพทอง อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร ตลอดเวลา 30 กว่าปี เป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทำบุญใส่บาตรอยู่เป็นเนืองนิจ ถือครองศีลแปดทุก 15 ค่ำ เป็นผู้มีจิตใจเมตตากรุณาปราณี ช่วยเหลือสังคม เป็นผู้เลี้ยงดูบุตรหลานมิให้เดือดร้อน เมื่อย่างเข้าสู่วัยชรา ร่างกายที่เคยแข็งแรงก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลา เมื่อมีการเจ็บป่วยลูกหลานก็นำไปรักษาทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
ต้องลง แล้วได้ที่หนึ่งหรือเปล่า
จนมาถึงเมื่อวันที่ 6 มีนา
ตั้งให้ได้ที่หนึ่งนะ ถ้าได้ที่หนึ่งมาเอารางวัล
2567 คุณแม่ นวลจันทร์ยามามีอาการหายใจไม่สะดวก กล้ามเนื้ออ่อนแรง กินข้าวกินน้ำไม่ได้ และสิ้นลมหายใจที่บ้านเลขที่ 152 หมู่ 1 ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ เวลาประมาณ 18 นาฬิกา สิริอายุ 82 ปี ความเสียใจที่ลูกหลานได้เสียคุณแม่นวลจันทร์ยามาอันเป็นที่รักยิ่ง จากไปไม่มีวันหวนกลับ ขอให้ดวงวิญญาณคุณแม่นวลจันทร์ยามา ไปสู่สัมปรายภพสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า คุณงามความดีที่ได้สั่งสมมาตลอดชีวิต จงเป็นแสงสว่างนำทางดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเถิด ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยืนไว้อาลัยแก่ดวงวิญญาณของคุณแม่นวลจันทร์เป็นเวลา1 นาที